ต้นยางพารานะคะที่ติดเชื้อราดำนะคะ แล้วก็ยืนต้นตาย ซึ่งเจ้าของสวนก็คิดว่าจะโค่นทิ้งแล้ว แต่ช่วงจังหวะที่ได้ใช้ชุดคู่หูแล้วก็เจนแบกกับไตแท็บในการรักษาต้นอื่นนะคะ ก็เลยเอามาพ่นต้นนี้ไปด้วยพ่นไปได้2ครั้งแต่ไม่น่าเชื่อค่ะ ก็คือ เขาแตก ออกมาแบบนี้เลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าต้นที่ยืนต้นตายแล้วนะคะ ซึ่งเจ้าของสวนนะคะก็ ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
ไตแท็บครับฉีดพ่นเชื้อราในดิน แล้วก็ชุดคู่หูคู่กับเจนแบคครับ
ใช้ยังไงคะ
ก็ผสม ชุดคู่หูแล้วตัวนี้ แล้วก็พ่นฉีดครับ
ฉีดพ่นไปที่บอกว่า2ครั้งเนี่ยห่างกันกี่วันคะ
7 วันครับ
มาสังเกตเห็นว่าเขาแตกตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ได้เพิ่งได้2 วันครับ
ค่ะแล้วอันนี้เขาเรียกอะไรคะที่เห็นแตกออกมาเนี่ยค่ะ
เป็น ยอดนะครับ
คือ
อ๋อ
เขาจะเป็นยอดกิ่งของต้นยาง
ใช่
ค่ะแล้วอันนี้ก็คือจะพ่นซ้ำเข้าไปใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนนะคะที่เจ้าของสวนยางพ่นนะคะ ก็คือในตัวถังนี้ก็คือผสมเจนแบก แล้วก็ชุดคู่หูนะคะ อัตราส่วนเท่าไหร่คะ
เจนแบค100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับ
ค่ะแล้วก็ชุดคู่หู
แล้วก็
2.5 ใช่ไหมคะอย่างละ1ช้อนค่ะ
2.5 ครับ อย่างละ1
ก็คือพ่น รอบๆต้นนะคะพ่นลงดินไปก่อนนะคะที่เห็นวิธีพ่นแล้วก็ พ่นไปทั่ว รอบๆต้นเลยนะคะจนสุดปลายแขนใช่ไหมคะ พ่นไปที่เปลือก นะคะซึ่งต้นนี้นะคะเห็นไม่มีใบแล้วนะคะ ร่วงหมดแล้ว ยืนต้นตายแล้วนะคะแต่ไม่น่าเชื่อนะคะ พ่นชุดคู่หูแล้วก็เจนแบกกับไตแท็บในการรักษาเชื้อรานะคะ เขา แตก กิ่งออกมาแบบนี้ค่ะก็เดี๋ยวมาติดตามดูนะคะว่าในการที่เขาพ่นซ้ำไปอีกแล้วก็คงจะรักษาต่อเนื่องจะมาดูว่ากิ่งตัวนี้นะคะเขาจะ เจริญเติบโตออกมาได้ขนาดไหนนะคะแสดงว่าต้นนี้ก็คือไม่โค่นทิ้งแล้วใช่ไหมคะ
ไม่พ่นทิ้งแล้ว
นะคะแล้วมาติดตามดูกันค่ะ